ทูบมันก็เรียนได้อยู่มันไม่สู้ครูหรอก
อืม
แม่นค่ะแม่นอ่านท่องจำก็บ่สู้สู้มา
จริงๆแม่นมันบ่สู้ครูดอก
บ่สู้มาอ่านบ่สู้บ่สู้มาเรียนกับปากกับครูบาอาจารย์เด้อลูกแม่น
คันซั้นสิมีครูมีนักเรียนไว้เฮ็ดหยังเนาะแม่นบ่ซั้น มันก็ต้องมีครูเดะ เรียนใน YouTube มันบ่อึดบ่อยากดอก
แต่ซุ
อันนั้นคือ
ผู้ที่เรียนนำ YouTube ก็จั่งซั้นล่ะเวลาไปรำ เวลาไปร้องใส่
แต่ว่าเราก็ฟังนำ
มันก็ใช้ได้
ไมค์ใส่หยัง
แหน่ เราก็ฟังนำแหน่
พอฟังแหละ ก็พอฟังแหละใช้ได้บ่ได้ถามว่าบ่ได้ใช้ได้ใช้ได้
ได้ได้เออ ได้อยู่
นำวงเหล้าก็ใช้ได้
อืมใช่ได้
แต่เรามาเอาจริงๆเราต้องรู้ถึงแก่นถึงแก่นแท้เรามีโอกาสไหมลูกเราอยู่กับเขาอยู่กับคู่ไหมหนู
อา
นี่หนู
เพราะสิเป็น
โชคดีเดะนี่
ค่านอนเว้นยุ่มกับมาไหวได้ปกติว่าเขาก็
เคยเห็นภาพแบบนี้บ่ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็พ่ออาทิตย์ก็บ่เคยเข้ามาเต้นหาแม่บ่เคยเข้ามาแบบนี้จักเทื่อนี่นี่ถามนี่เลาปีนี่
นี่ก็จะเป็น หนูก็มี หนูก็ให้พ่อพ่อแม่ประสัม
จริงๆ
อ่าประ อ่าสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่งคือว่าแหลมแลนน้ำหามนเนี่ยเมื่อแลนน้ำหา
แม่น แล้วหนูโชคดีคือมีมีครูมีมีมีพ่อแหลมมีพ่ออาทิตย์มีแม่มี
จ้าสวัสดีค่ะช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้แม่
แม่ฝ้าย
นี่คือเป็นการไลฟ์สด
มีครูฝ้าย
มีหลายครูซ้ำ
ช่อง
มีหลายครูคอยแนะนำ
คอยแนะนำหนู
แล้วก็ช่องของพ่ออาทิตย์
หนูเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลย บอกเลย
โชคดีกว่าหมู่ในวงพู้นล่ะเนาะ
ว่าแม่ติ๋มกับพ่อครูเรียนอะไร
แล้วก็ อีกอย่าง
ลูกก็ให้เขาไปดูย้อนหลัง
คือความความที่น้องอยากเป็นนะเนาะพี่น้องความที่น้องอยากเป็น
แม่นๆๆ
เฮาก็เลยมันนำนั่นแหมเฮาห่าวนำแหม
เขาเอิ้นคนอยากเป็นนะ
คนอยากเป็นเฮาห่าวนำเดะ
เออ ห่าวตั่วห่าวมันนำ
คันคนที่บ่อยากเป็น
อยากให้ได้หั้นเดะ
ก็สิบ่ได้สนใจเลยก็สิแบบ
พี่น้องให้ความสนใจนะ
อยู่ไผ
มันไม่ใช่หน้าที่เรา
เออแม่น
แต่ว่าในเมื่อว่าลูกอยากเป็นพ่อกับแม่ก็ห้าวใส่
มันไม่ใช่หน้าที่
แม่นมันไม่ใช่หน้าที่เรา
แต่ถ้าอยากได้ก็ต้องนอบเข้าหาครัว
อยากให้ตั่ว
ลูกอยากเป็นอยากให้อยากโอ๊ย
อยากให้อยากให้ อยากให้วิชาอยากให้
อยากเป็นอีหลีค่ะ
ความรู้
นั่นล่ะอยากเป็นแฮ่งมัน
คันผู้ใดที่บ่อยากเป็นพ่อก็บ่ได้สนใจแม่แม่ก็บ่ได้สนใจ
บ่แล้วบ่ได้สนใจแล้วบ่บอก
อ่า
พี่น้องแชร์
เจ้าเก่งก็เก่งไปปล่อยไปเลย
คันบ่ถามก็บ่บอกแล้ว
พี่น้องเขาได้หู
ก็ฟังแต่ว่า
พอครูแม่ครูมัน
คันมันคันอยากเป็นก็มาถามครูกันจั่งซี้ล่ะพ่อกับแม่ก็มันจั่งซี้ล่ะมันมัน
แชร์ไปฮอดสองร้อยสามร้อยนะคะร้อยกว่าแล้วแชร์ไปแชร์
อ่ะ ว่าเลยลูก
เอาว่าเอาเริ่มบัด
พอแต่เหลียวเห็นหน้า
พอแต่เหลียวเห็นหน้า
พอไหม
พอ
พอแต่เหลียวเห็นหน้านั่นแหละลูก
แต่เหลียวเห็นหน้า พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตาม่านสาย
ได้
คันสนใจรับยิ้มติมลา
ติมลา
อย่า
ติม
คันสนใจรับยิ้มติมลาอย่าสู่
สนใจรับยิ้มติมลาอย่าสุเมิ
เออ
เหมือน
น
ลายิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น เดี๋ยวติมมือนอกคารม ลาอายอย่าชมสาวติม ละอิ่มพอ ยามเห็น ยิ้ม
อืม
อืมมาลงได้เรียน
ได้ได้ได้
ติดตามตล
โอ้ยเด้ชายเหลียวเห็นหน้าเขาเอามาเป็นแว่นเหลียวเห็นหน้าเขาเอามาเป็นแว่นหรือแม่นแฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามซ้ำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานอายหวานคำห่างคันสิเอาเงินว่างให้ไปจ้างหมองอื่นสันเดชายเอ้ยติ๋มบ่เคยตื่นกุลสุนแบ่งหมื่นแสน
ใครอยู่
สนแบงหมื่นแสนอย่าลืม
แสน
สนแบ่งหมื่นแสน
ตรงนี้ อืม
แสน
สนแบงหมื่นแสน
สนแบ่งหมื่นแสน
เขาเอิ้นว่า
สนแบ่งหมื่นแสน
รายละเอียด
เขาเอิ้น
แสน
สนแบ่งหมื่นแสน
เออให้มีหางเสียง
ติ๋มบ่เคยตื่นกลสนแบ่งหมื่นแสน
ช่วยกันคนละแชร์คนละแชร์
สาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานมันสิลงคือจังแสน
เออ
หวาน
พอหักทางเกษตร
อ่าแบบเดียวกันแบบเดียวกัน
มันจะเป็นแบบนี้เหรอ
แมนแมน
เออนั่นล่ะ
เราจำซื้อเล่นบ่ได้จักเที่ย
ติ๋มบ่เคยตื่นกลสนแบ่งหมื่นแสน
ตื่นต้นตื่นต้นมันตื่นก้น
ติ๋มบ่
<laughs>
เป็นคน
แม่หนูฝึกมาแต่ตื่นตื่นก้นอย่างเดียวเลยเด้อค่ะ
เออ ตื่นต้น
ตื่นต้น
ต้นเงินต้นทองน่ะตื่นต้นบ่แม่นตื่นก้นเด้
ติ๋มบ่เคยตื่นตนสนแบ่งหมื่นแสนสาวแปนละสาวแตนยิ้มหวาน
เออ ยิ้มหวาน
เออ
สาวแปนสาวแตนยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั่นเลย
เออ
เออ
พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลย
อันที่แรกเรียนเสียงอันที่สองบ่ต้องเรียนมันสิไหลสาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานสาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานจังซี่ซื่อสาว
อืม
สาวแปนสาวแตนยิ้มหวาน
เป็นสาวแตนยิ้มหวาน สาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์
สาวแปนสาวแตนยิ้มหวาน บ่เห็นวิจารณ์สาว
เออ
สาวบ้านนั้นเลย
บ้านนั่นเลย
พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลย
พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยอย่ามาเยาะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน
พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยอย่ามาเย้อเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน
ยวน
คุณค่าคุณค่าคุณค่า
คุณค่าคุณค่าคุณค่า
คุณยาหน้าด้านมือบอน
คุณยาละหน้าด้านมือบอล สงสัยเห็นใครมาก่อน
สงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย
กลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวา ยอืมบากใบคือแม่ล่ะ
สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนสงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นเห็นหน้าว่าติมขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นบ่จำเป็นมาย่อยกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่ทั้งสาวน้องสาวในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสิมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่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 
ขอยิ้ม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
บ่บ่ทันได้ดีปานใดหม้อง
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
บ้านไผ่หนูบ่ได้เลยค่ะแม่
เดี๋ยวจะฝากอันวักเมื่อกี้นี่หนูสิรวบดนตรีเขาสิเร็วนำเด้อย่ารวบอย่ารวบเร็ว
อืม
อย่ารวบเร็วดูดนตรีเขาสปีดนำนี่หนูใจขาดเด้
จะไปเล่น
เอออย่าไปเร่งเด้อย่าเร่งดนตรี
โอ้ยตะกี้เอาตามแค้นแค้นน้ำลายอักอักตายจ้ะอีเฒ่าตายเลยจ้ะ
อย่ารวบเร็วอย่ารวบเร็ว
ตายหน้าเวทีจ้ะ
ใครร้องได้
อย่ารวบเร็วลูกเอาไหม <coughs> วักเมื่อกี้นี่
สาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานแม่นบ่
พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยอย่ามาเย้ยบ่เคยยิ้มยั่ว
พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยอย่ามาเย้อเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน
พี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยอย่ามาเยาะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน
คุณค่าคุณค่าคุณค่า
ค่ะคุณค่ะคุณค่ะ คุณย่าหน้าด้านมือบอน สงสัยเห็นใครมาก่อน จึงกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวาย จึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย
บากใบซะก่อนวุ่นวาย
สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อน สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนเอามานอนคือเล่นเห็นหน้าว่าติม ขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นบ่จำเป็นมาย่อยกคนคือน้อง เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็น
ไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่
ทางสาวนอก
บ้านไผ่
บ้านไผ่
เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่
เออนั่นแหละเอามา
เวลาหนูร้องกับแม่หนูร้อง เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่
เออนั่นแหละเอามาต่อ
นี่ล่ะลูก ว่าอีกจักรอบดู
บ้านไผ่
แล้วก็ต่อ
เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่ทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมา เห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่าย เห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องบ่ขายดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียว
เออ
แพงไว้ผู้เดียว
แพงไว้ผู้เดียว
อ่ะ
ต่อ
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
หวานเย็นหลอกลวงอย่าเย็นเด้อลูกหวานเย็นหลอกลวง
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
เย็นคือเย็น
เย็น
หวานเย็นหลอกลวง
หวาน เย็นหลอกลวง
เออนั่นแหละ
พี่เกียว
เมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
หวานเย็นหวานเย็น
ไม่ได้
หวาน
หวานเย็น
บ่เย็นนี่
บ่เย็นเด้อลูกเย็น
หวานเย็น
หวานเย็นหลอกลวงหวานเย็นหลอกลวง
หวาน
เออ
หวานเย็นหลอกลวง
เออ
พี่เกียวไม่เห็นหน้าของติม
จะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
เอาไหมไม่ได้
หวานเย็น
หวานเย็นหลอกลวงเย็น เย็น หวานเย็นหลอกลวงบาจะหารอบดู
หวานเย็นหลอกลวง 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 หวานเย็นหลอกลวง
เอาบาเองดู
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
หน้า
บ่ได้
หวานเย็น
หวานเย็น หวานเย็น
หวานเย็นหวานเย็น
หวานเย็น
หวานเย็น
หวานเย็นบ่แม่นเย็นเด้อลูกหวานเย็น
อยู่คนศรีสะเกษ
พี่เกียวไม่เห็นหน้าของติม จะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
หวานเย็น
เออนั่นแหละ
หวานเย็น หวานเย็น
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
ใกล้ได้แล้ว เอาอีกจังหวะ
เออ
เอาอีก
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
เนี่ยเย็นอีกแล้ว
ไปได้ศรีสะเกษ
หวานเย็นหลอกลวงหวานเย็นหวานเย็นหวานเย็น
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
เออ นั่นล่ะ
พี่เกียวไม่เห็นหน้า
หน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
นานละ
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
นานละ
หวานเย็นหลอกลวง
อ่า
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
นานละ
นั่นล่ะลูก
สุดยอดเอา
ที่สุดแล้ว
ต่อบาทที่นี่เอาเริ่มเลย
พี่เกี่ยวเมื่อเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง
นานละ
เด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วง เด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วง จึงหวานช้ำซวงกว่าเป็นบ่วงมัดใจ ติมอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติมเลย คุณหวังจะคุ้มข้างนางเกย จะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา
เอาตอนพวกนี้มากันเลย
จะเด็ด
ให้มันเตือนๆจังหวัด
ลงเอยกัญชา
ให้มันเตือนๆจังหวัดกันเอาใหม่มันบ่เตือนไปนี่
ติมอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติมเลย
พูดละ
คุณหวังจะคุ้มข้าง
เออพูดละขี้มันดูเด้
อยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติมเลย คุณหวังจะคุ้มข้างนางเกย จะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา
เสียงไม่ติมอยู่ติดเพดานเลยดิจงก็คุ้มข้างจะได้เสียงอยู่ติดเพดานเลย
ไม่ได้แล้ว
เออเอาหนูให้ได้เลย
ติมอยากจะยิ้มให้ใคร
อย่าได้มาห้ามปรามติมเลย คุณหวังจะคุ้มข้างนางเกย จะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา
เอา
บักใบบักใบหมองนี่บักใบคือจังเวียนใบเพื่อเพื่อที่เฮาสิ
วุ่นวายกับกัญชาบ่
แมนถือกเห็นบ่ถ้าถ้าถ้าตอนนี่คือตายเลยเด้อเพราะว่ามันสิแค่น้ำลายแม่สิวักใบน้อย
สวัสดีแม่ติ๋มครับ
มาลงเอยกัญชา
ๆมาลงเอยกัญชา
มาลงเอยกัญชา
เออสังเกตเวลาแม่เตยโลดมันก็สิวักดนตรีจักหน้อยพ่อให้เฮาหายใจพ่อให้เฮากลืนน้ำลายลงแม่ลูกเฮาอย่าปล่อยให้เจ้าของตายแต่กี้แม่ปล่อยให้เจ้าของตายตายเลยจ้ะ
ตายเลยดิพอได้ไปงานพอได้ไปงานที่นี่อยู่
เนี่ย อันนี้พออาทิตย์นี้สิรุ่นแม่ทุกมือเลยไอ้ายข่อยแค่น้ำลายข่อยไปบ่ได้
มาใหม่ๆลำบ่ทันได้ลำไปขาดช่วงอยู่ข้างหลังหมองก็มีว่าเจ้า
มันยาวเนาะค่ะ
บ่เอาดนตรีดนตรีวงเฮานี่มันสิบ่คืออยู่ในแผ่นเด้
มันบ่คือในแผ่นบ่เอาในแผ่นฉันแล้ว คุณบ่คุณหวังจะคุ้มข้างนางเกย
อืม
จะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา มาเห็นน้องเอาของฝากต่อเด้บัดนี้ เออ มันสิเวียนบักนิดเดียว เพื่อที่จะให้เรากลืนน้ำลายลุงบ่ให้เฮาแค่น้ำลายมันอ่ะต่อต่อต่อคุณหวังจะอ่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 ะอันนี้มาไหม
ตอนมาแรกๆแล้วก็เสียง
หวานเย็นเอาเอาหวานเย็นมาไหมต่อไปเลย
ฝากคนละแชร์
หวานเย็นหน่อยได้ไหมคะหวานเย็น
อ่ะ
หวานเย็นโลกเนี่ย
มันเย็นหลอกลวงอย่างไรต่อไป
มามาลงเอ่ยกัญชาเตรียมยากจะเตรียมยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามเตรียมเลย
คุณหวังจะคุ้มข้างนางเกย จะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา
มาเห็นน้อง
มาเห็นน้องเอาของฝากต่อ
มาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องบ่ขอรับไว้ติมให้บ่เอา
ติมให้บ่เอา ติมให้บ่เอา
น้องบ่ขอรับไว้ติมให้บ่เอา
ภู
เขากราบลงสาบานต่อหน้าของสารสาบานเจ้าพ่อ พี่ป่ารู้ว่าสอพอเดี๋ยวพี่หักคอหลอกล้อเทวา
ใครใคร
ใครจ้างมาเป็นสักขี พูดผีบอกกล่าวเทวา
เออ
อย่ากล้าสาบานต่อหน้า ฟังคำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงต่อ ต่อเลยบ่ค่ะ
ต่อเลยเด้หมองนี้บ่ได้หันใจ
ให้ฟ้าผ่าลงต่อ
เพราะเพียงนั้น
ใหญ่ฟ้าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าแต่เดชชัยเอ่ยตายน้ำหน้าทงกวางยังสิได้เฮ็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนขั้นบ่แม่นสาวติมเสียชิมาของหวานก่อนงานก็ยังได้
ก่อนงานก็ยัง
ได้
ได้ นั่นล่ะลูก
อ่าโอเคครับคลิปนี้พอมันคลิปหน้าครับ